ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มารับตัวเจ้าดำเอสโซ่ครับ กับซุ้มต่อแสงรุ้งจังหวัดประจวบนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคมสองห้าหกสามครับ รับตัวเจ้าดำเอสโซ่กับประจวบคีรีขันธ์ครับซุ้มต่อแสงรุ้ง
เท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่าตัวล้านสองครับตอนนี้ก็เสร็จพิธีหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะหาแม่พันธุ์ ไปคู่กับเจ้าดำเอสโซ่
ใช่คนที่อุ้มไหมครับ
คนที่อุ้มโสดนะคะ
อ๋อ
เป็นแม่พันธุ์ได้
นี่นะครับเรามาดู
ขอขอคุยคนที่บ้านครับ
เออ
ดูใกล้ๆดำเอสโซนะครับ
ดูดูครับดูดูดู นี่ครับ
มือบังครับ มือบัง
ไม่บังนะ
นี่นะ อันนี้พ่อพ่อพันธุ์นะครับ
นะครับ พ่อพันธุ์คือเจ้าดำเอสโซ่ครับแม่พันธุ์ก็จะเป็น
นี่ครับแม่พันธุ์
สายดำจอเกาะแต่ถ้าเกิดคนข้างๆก็สายขาวราชังครับ
มีมีมีสายอะไรบ้างนะครับ แม่พันธุ์
ก็มีสายดำจอเกาะสายย่อมมงคลสายสามเอี่ยวแล้วก็สายกระทิงครับแล้วก็ สายข้างๆครับ
ข้างๆนะครับ
ที่เตรียมไว้
โอเคครับ
ก็จะกลับไปที่ประจวบนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเบอร์โทรนะครับ
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สอง สาม สาม ห้า เก้าครับเสี่ยตู้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ